สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ชาว YouTube นะครับ แล้วก็แฟนๆชาวรถขุดด้วยนะครับ วันนี้ต้อมพามารีวิวรถแม็คโครเข้าใหม่นะครับ ก็ตัวนี้เป็นคันที่สามนะครับของสัปดาห์นี้ครับกับ สามหนึ่งสอง ดี นะครับ สามหนึ่งสอง ดี ตัวนี้คันที่สามนะครับ ก็แท็กใหญ่นะครับ รุ่นใหม่นะครับดี อ่าก็ปีผลิตนะครับอยู่ สองพันสิบ นะครับ รุ่นนี้ค่อนข้างใหม่นะครับ ปี สองพันสิบ นี่ครับ สภาพภายในครับ สวยเดิมๆนะครับ พร้อมใช้งานเลย ครับ รถนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ มือสองสภาพดี พร้อมใช้งานนะครับ ขนาดก็เท่า พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ รุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้บั้นท้ายสวยนะครับ ช่วงล่างเดิมๆนะครับนี่ ไม่ได้บุกอะไรมากนะครับ สังเกตจากช่วงล่างใต้ท้องจะยังสวยอยู่ อ่า นี่ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ แคท สามหนึ่งสอง ดี นะครับ รถใหม่ๆนะครับ รถมือสองนำเข้าสภาพดีนะครับ ก็ตัวนี้ใบแท็ก เจ็ดสิบ เซนนะครับ ใบใหญ่ วูโซ่ก็ยังโอเคนะครับ ใช้ได้เลย อ่า เดี๋ยวดูปั๊มนะครับ ปั๊ม อ่า ภายในสวยนะครับ นี่ครับ ห้องปั๊ม สวยแห้งๆเลยนะครับ นี่ครับ ไม่เยิ้มนะครับ ครับ รับรองนะครับ ตัวนี้คันที่สามนะครับ ของสัปดาห์นี้มาดูไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ รับประกันเลยนะครับ นี่ครับ ใบใหญ่นะครับ เต็มๆ อ่า เดี๋ยวไปดูข้างบนนะครับ ก็สวยนะครับ เดิมๆ ซีลเดิมๆนะครับ อ่า แพร control นี่ครับ สภาพดี ก็ข้างบนก็มีสนิมบ้างนิดหน่อยครับ ตามการใช้งานนะครับ ก็มือสองนะครับ ก็ไม่ได้สวยกริบอะไรมาก แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าสวยนะครับ เปิดเครื่องดูครับ นี่ครับ เครื่อง สี่ ซี จุดสอง สี่สูบนะครับ นี่ สี่สูบเทอร์โบครับ อ่า ก็ได้ใบใหญ่นะครับ ใบใหญ่ๆ เดี๋ยวไปดูบุ้งกี่กันนะครับ บุ้งกี่ติดรถนะครับ แคทติดรถเลยครับ อ่า สภาพดีอยู่นะครับ มีตะขอยกของด้วยนะครับ ครับ บูมอาร์มสวยเดิมๆนะครับ มีไฟหลังคามาครบนะครับ สองดวง อ่า ภายในครับ control สั้นนะครับ แอร์เย็นพร้อมนะครับ อ่า เดี๋ยวลองติดเครื่องดูนะครับ นี่ครับ หน้าจอครบนะครับ ชั่วโมง เดี๋ยวไม่ชัด ก็น่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดพัน นะครับ ตัวนี้ ก็ฝากไว้ด้วยครับ กับ แคท สามหนึ่งสอง ดี นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ